สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Visions ค่ะ ได้เวลาเปิดห้องขายตั๋วกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ห้องขายตั๋วที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังค่ะ จาก สาม ค่ายภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ Sony Pictures Walt Disney Studio และ Marvel Studio ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่าย พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษ ข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดัง พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆค่ะ ที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครในรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบหก กับเอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่น้องๆ นักศึกษาเปิดภาคเรียนค่ะ โดยเฉพาะน้องๆ ที่เป็นเฟรชชี่ที่เปลี่ยนจากการเป็นนักเรียนไปเป็นนักศึกษาค่ะ เอมจะบอกเลยว่าต้องมีการปรับตัวกันอย่างมากนะคะ และบางคนจะต้องย้ายที่อยู่ห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ สัปดาห์หน้านี้นะคะ ภาพยนตร์ผจญภัยสุดยิ่งใหญ่เรื่องล่าสุดของ Walt Disney Studio จะเข้าฉายในบ้านเราแล้วค่ะ กับ Pete's Dragon พีทกับมังกรมหัศจรรย์ค่ะ การผจญภัยของเด็กน้อยนะคะ และเพื่อนมังกรค่ะ เพื่อนรักขนฟูตัวสีเขียวๆนะคะ ที่หายตัวได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกถึงความรักความผูกพันอันแสนอบอุ่นค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้เหล่าเทพของกรีกและอียิปต์นะคะแสดงอิทธิฤทธิ์บนจอภาพยนตร์มานานมากแล้วค่ะ ปีนี้ก็ได้เวลาของเทพของจีนกันแล้วค่ะ นี่คือภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่จากแดนมังกร มหาศึกของเหล่าทวยเทพกับปีศาจร้ายนะคะที่หวังจะทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์กับ League of Gods สงครามเทพเจ้าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาชมตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆจาก Sony Pictures Walt Disney Studio และ Marvel Studio กันแล้วค่ะ วันนี้จะบอกเลยว่าเอ็มภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เพราะเป็นภาพยนตร์ไซไฟเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีเลยค่ะ เรื่องราวของมหาสงครามอวกาศที่เอ็มเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยรู้กับ Rogue One A Star Wars Stories ภาพยนตร์ภาคแยกของ Star Wars ค่ะ พร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ ๆ อีกหลายเรื่องค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ปิดท้ายรายการสัปดาห์นี้นะคะ ไปด้วยเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Pete's Dragon ค่ะ ที่ได้สาวลินซี่สเตอร์ลิงนักไวโอลินสาวสุดลีลา ผู้ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นไวโอลินไปโดยสิ้นเชิงค่ะ เข้ามาร่วมโซโล่ในเพลงนี้ค่ะ ชื่อว่าเพลง Something Wild หมดเวลาในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ พบกับเอมและรายการห้องขายตั๋ว Box Office Show สองพันสิบหก ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ